พระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 ลักษณะ 18 อำนาจของเจ้าพนักงานจราจร มาตรา 142 หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจร หรือเจ้าพนักงานจราจร มีอำนาจสั่งให้ผู้ขับขี่หยุดรถในเมื่อ อนุ1รถนั้นมีสภาพไม่ถูกต้องตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 6 อนุ2เห็นว่าผู้ขับขี่หรือบุคคลใดในรถนั้น ได้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติ แห่งพระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอันเกี่ยวกับรถนั้นๆ วรรค2ในกรณีที่มีพฤติการอันควรเชื่อว่าผู้ขับขี่ฝ่าฝืน มาตรา 43 อนุ1หรืออนุ2ให้หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรพนักงานสอบสวน หรือเจ้าพนักงานจราจร สั่งให้มีการทดสอบผู้ขับขี่ดังกล่าวว่าหย่อน ความสามารถในอันที่จะขับหรือเมาสุรา หรือของเมาอย่างอื่นหรือไม่ วรรค3ในกรณีที่ผู้ขับขี่ตามวรรค2ไม่ยอมให้ทดสอบ ให้หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรพนักงานสอบสวน หรือเจ้าพนักงานจราจร มีอำนาจกักตัวผู้นั้นไว้ดำเนินการทดสอบ ได้ภายในระยะเวลาเท่าที่จำเป็นแห่งกรณี เพื่อให้การทดสอบเสร็จสิ้นไปโดยเร็ว หากผู้นั้นยอมให้ทดสอบและผลการทดสอบ ปรากฏว่าไม่ได้ฝ่าฝืนมาตรา 43 อนุ 1 หรืออนุ 2 ก็ให้ปล่อยตัวไปทันที วรรค4ในกรณีที่มีพฤติการอันควรเชื่อว่า ผู้ขับขี่ขับรถในขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่น หากผู้นั้นยังไม่ยอมให้ทดสอบตามวรรค3โดยไม่มีเหตุอันสมควร ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นฝ่าฝืนมาตรา 43 อนุ 2 วรรค5การทดสอบตามวรรค2ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง วรรค6ในกรณีที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นและมีเหตุอันเชื่อได้ว่า ผู้ขับขี่หรือบุคคลที่อาจเป็นผู้ขับขี่ได้กระทำการฝ่าฝืน มาตรา 43 อนุ 2 และบุคคลดังกล่าวอยู่ในภาวะหมดสติ หรือได้รับอันตรายแก่กายจนไม่อาจให้ความยินยอม ในการทดสอบการมีสารอยู่ในร่างกายตามวรรค2ให้นำความในมาตรา 43 ทวิทับ 1 มาใช้บังคับโดยอนุโลม